สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ มาเจอกับลูกปุ้ยอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้ก็ มีเมนูง่ายๆมาฝากอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็น เมนู ราดหน้าเส้นบกค่ะเพราะว่า ราดหน้ากุ้งเส้นบกนะคะ เพราะว่าคุณสามีไป ผ่าฟันมา ก็จะ <laughs> ทานไม่ค่อยได้นะคะแล้วก็คุณหมอก็ บอกให้ ทานอาหาร ไม่ต้องรสจัดมาก ก็เลยทำเมนูนี้ค่ะเพราะว่าท่าน ถ้าลูกปุ้ยอยากใส่พริกเพิ่มหรือว่าอยากปรุงเพิ่มก็ปรุงได้นะคะ ค่ะไปดูกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ส่วนผสมก็จะมีอันนี้ค่ะพระเอกของเราก็เป็นเส้นบกนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นกะหล่ำพวงนะคะ ใช้แทนคะน้านะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะแป้งมันที่ละลาย เอาน้ำละลายแล้วนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ คุณปุ้ยก็ความคิดแบบใหม่ๆก็เอา กุ้งแช่ไข่นะคะ จะให้มันน้ำข้นๆนะคะแล้วก็จะมีนี่ค่ะ ผงปรุงรสเนาะ แล้วก็เต้าเจี้ยวเนาะนี่เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็ นำ้มันหอยนะคะ ค่ะไปดูกันเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วนะคะมันก็ร้อนแล้วเราก็จะเอา นี่ค่ะเส้นไป รวนนะคะ จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงนะคะ ค่ะรวนเสร็จแล้วเรา ก็แค่นี้นะคะแล้วก็ตักใส่ถ้วยไว้นะคะ ค่ะหลังจาก รวนเส้นบุกแล้วเราก็มาต่อด้วย การทำ ราดหน้าน้ำราดหน้าเลยนะคะ ปุ้ยก็อันนี้ลองเป็นครั้งแรก ไม่รู้ว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อยนะคะ มาดูกันนะ ใส่นี่ลงไปนะคะ <laughs> แล้วน้องปุ้ยก็จะ เทน้ำลงไปเลยนะคะ นี่ นี่ ก็อาจจะดูแปลกๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอให้กุ้งสุกก่อนนะคะ ค่ะ พอ กุ้งสุกนิดหน่อยแล้วก็ตักแยกไว้นะคะ แล้วเราก็นี่ค่ะใส่ผักลงไปเลย เนาะ ใส่ผักลงไปแล้วก็เติมน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้ผักมันสุกนิดนึงเนาะ ค่ะทุกคนผักก็เริ่มสุกแล้วเราก็ ใส่ นำ้มันหอยลงไปเลยนะคะ รสดีค่ะ เยอะนิดนึง นี่ค่ะ เนาะ ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ เราก็ชิมรสนิดนึงค่ะ โอเคตอนนี้ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเรา ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ พอตามด้วยนี่เดี๋ยวเราต้อง ชิมรสชาติอีกทีนึงนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะปิดไฟเลยนะคะไม่ต้องรอเดี๋ยวมัน แต่กระทะก็ยังตั้งอยู่บนเตานะคะ ชิมรสชาติอีกทีนึง ยังโอเคอยู่ค่ะ ไม่ต้องเพิ่มอะไรอีกแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ราดหน้าเส้นบกกุ้งสดนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ ราดหน้าของเรานะคะ ราดหน้าเส้นบกกุ้งสด ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นไงน่าทานไหมใครอยากปรุงเพิ่มก็ปรุงเลยนะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำตาล เติมพริก เติม น้ำส้มก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมเอ่ย ค่ะ คลิปนี้ ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ มาทาน ราดหน้าเส้นบกกุ้งสดด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ